วัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาตอบคำถามสำหรับคนที่มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับแล้วก็ไปดูแลรักษามาหลายวิธีการแล้วแต่ยังไม่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการดึงหลังฝังเข็มกายภาพนะครับ ยืดกระดูกนะครับหรือว่ากินยาแก้ปวดแก้อักเสบก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งการที่เราไปกินสารอาหาร หรือว่าอาหารเสริมต่างๆนานาเนาะแล้วมันไม่ดีขึ้น มันเป็นเพราะว่าเราอะครับรักษาไม่ได้ตรงจุดซะทีเดียวนะครับโรคนี้ถ้าเราจะฟื้นฟูให้เห็นผล เราต้องฟื้นฟู 2 เรื่อง 2 เรื่องนะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจเลย เรื่องแรกนะครับ หมอนรองกระดูกเราเสื่อม เราต้องมีการฟื้นฟูหมอนรองกระดูกให้มันสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าหมอนรองกระดูกเราเนี่ยนะครับ มันเกิดจากสารธรรมชาติตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคอนไดรติน เพราะฉะนั้นถ้าเรานะครับรับประทานสารอาหารที่มีคอนไดรตินมากๆเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะช่วยฟื้นฟูกระดูกอ่อนให้เราได้ อย่างที่2นะครับ เราจะต้องมีการฟื้นฟูตัวเส้นประสาทที่มันเสียหาย แล้วก็อักเสบอยู่นะครับจากการโดนกดทับเป็นระยะเวลานานนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดเราฟื้นฟู 2 อย่างนี้ได้ ทั้งกระดูกแล้วก็เส้นประสาทด้วย อาการเราจะดีขึ้นตั้งแต่เดือนแรกแน่นอนครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับคำปรึกษานะครับในการดูแลฟื้นฟูนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้นะครับในการให้คำปรึกษาฟรี สามารถฝากเบอร์โทรไว้หลังจากที่ฟังคลิปนี้จบได้เลยนะครับ